สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สามสาวเล่าสตอรี
สามสาวเล่า Story
่
กับพวกเรา เจเอวี
เจ เอวี
เอ๊ะ วันนี้ทำไมเรามากันสองคน
อ่ะแล้วนี่ไม่ใช่ออยเหรอที่ต้องนั่งข้างๆ
อืม เจฟสิ
เอ้าเจฟแล้วออย
เออ ออยหายไปไหน
ออยไปไหนอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะ insert ออยขึ้นมานะคะเป้ง
เป็นตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้
เป้งตรงนี้แล้วกัน
ตรงนี้ออยมาแล้วนะคะอู้รู้สึกสบายใจ
ก็ออยเออเดี๋ยวออยจะอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็ออยนะคะ ติดภารกิจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็
ใช่
สองสาวนะคะ ก็ดำเนินรายการกันต่อได้อย่างราบรื่นแน่นอนปกติ
ปกติ ก็อยากจะฝากออยว่าแบบดูแลตัวเองดีๆนะ
เออคนที่อยู่ทางนั้น
คนที่อยู่ทางนั้น
<laughs> มาเป็นเพลงเลย
<laughs>
อ่ะเรียกได้ว่าข่าวสารแน่นเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ อืม
อ่ามากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ก็คือในตอนนี้นะคะเราจะไปพูดถึงหนุ่มขอนแก่น
อื
อืม
ม
อินดี้
ต้องอินดี้อืม
เสียงดีแห่งค่าย Soft Music นะคะ ก็คือหนุ่มโอ๊ตจิรวัตรค่ะ
โอ
ก็คือเขาเนี่ยเป็นหนุ่มนักร้องหน้าใหม่
้
แต่ใจสู้นะคะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักเสียงเพลงมากๆ ซึ่งเราจะไปพูดถึงเส้นทางในการแบบก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องของเขากันนะคะ
อืม
ก็คือโอ๊ตจิรวัตรเนี่ยแรกเริ่มเขาเลยเนี่ยเขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารนะ
อืม อืม
ก็คือแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเลยแล้วทีนี้เขาแต่แบบเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบร้องเพลงใช่ไหมแล้วจนไปเข้าหูผู้ใหญ่เข้าอย่างเงี้ยพอผู้ใหญ่เห็นปุ๊บก็อ่ะดันดันเข้าไปสู่ค่ายเพลงเลยนะคะ
อืม
ก็คือดันเป็นนักร้องแบบเร็วมาก แล้วก็ปล่อยซิงเกิลมาแล้วซิงเกิลแรกนะคะ
อืม อ๋อ
ชื่อเพลงกรำฮัก
หรือย้อนกรรมฮักนำจองใจจำเจ็บนำนำก็ยังบ่เคยจือหัวใจเอ้ยเป็นหยังบ่จือบ่ฮักเจ้าของ
เอ้ย
กรรมหัก
กำฮักไม่แบบเป็นเวรกรรมกำฮักอย่างนี้
อืม เป็นเวรเป็นกรรม อืม
แต่งโดยอาจารย์ปรีชาปัดภัย
โห
คนนี้
คนนี้นึกถึงเพลงอันนั้นเลยกอดเสาเถียง
ใช่
ที่เป็นแบบโด่งดังมากๆมาแล้วเนาะ
คือการันตีเลยนะว่าแบบเป็นแบบครูเพลงของนักร้องพันล้านวิวได้เลยนะคะก็คือแบบว่า
อืม โอ้
โอ๊ตเนี่ยบอกว่าตอนเข้าห้องอัดตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นมากๆเพราะว่าด้วยกำฮักเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกแล้วเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนเลยก็คือเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างเนาะอย่างที่ได้บอกไปก็คือทำงานเด็กเสิร์ฟอะแล้วก่อนหน้านี้ก็แบบได้ทำงานแบบเป็นช่างติดตั้งเสาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาเคยอยู่วงดนตรีหมอลำนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นแดนเซอร์ด้วยแบบแดนแดนแดนอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อืม อืม อ๋อ <laughs> อ่า
ถามว่ามาออกซิงเกิลได้ยังไงก็คือเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ขอนแก่นแล้วเขาชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เห็นก็เลยแบบว่าเห็นความตั้งใจก็เลยให้โอกาสมาทำค่ายเพลงมาเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็ นะคะแล้วปกตินี่ พี่โอ๊ตจิรวัฒน์นี่ก็ชอบแนวเพลงที่แบบลูกทุ่งอีสานอินดี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
อย่างเช่นเพลงของพี่มนแคนพี่ไผ่พี่ไม้พี่รมพรเนี่ย
โห
ใช่เป็นเป็นเพลงแบบตัวพ่อเลยเนาะ
ตัวพ่อทั้งนั้นพี่ไผ่ก็คือขวัญใจแอมวิวเลย
อืม โอ้
จีหอยอ้าว <laughs> พี่สะเดิด <laughs> ไม่นึกว่าจะไม่แก้แล้วสบายใจ
จ้า จิเอาไม่ใช่อันนั้น อันนั้นอะไรนะ เอออันนั้นพี่เสดิร์ดโอ้ เกือบเกือบเกือบละอันนี้ก็ลืมเกือบเกือบฟัง
<laughs> เออ
เรียกได้ว่าคือพี่โอ๊ตเนี่ยตื่นเต้นมากเข้าห้องอัดครั้งแรกเนาะก็ตื่นเต้นเป็นเป็นธรรมดาของทุกคนแบบแกซ้อมหนักมากเลยนะอืมเรียกได้ว่ากำฮักเนี่ยปล่อยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีหกสี่นะคะตอนนี้ยอดวิวก็
ใช่ใช่ใช่
สองแสน กว่าวิวแล้วอืม
โอ้โหก็เฮ้ยไม่นานไม่นานเองนะ
ไม่นานเลยเนาะแต่ก็ไต่ระดับแบบ
เออแกเป็นนักร้องหน้าใหม่ด้วย
ใช่เรียกได้ว่าคุณภาพมากเลยเนาะอืม
อืมใช่
พี่โอ๊ตก็บอกว่าเพิ่งเคยเจอกับอาจารย์ปรีชาเนี่ยคือแกก็ไม่ได้เจอกันมาก่อนก็เพิ่งมาเจอกันแล้วก็ได้แบบมีการส่งเนื้อเพลงส่งไกด์อะไรเนี้ยมามาให้กันตลอดนะคะอืมแล้วก็ไม่คิดว่าอาจารย์ปรีชาเนี่ยจะแต่งเพลงให้พี่โอ๊ตร้องด้วยไงอืมก็ไม่คิดไม่ฝันเฮ้ยเพลงนี้ที่เราฟังนี่เราจะได้ร้องเหรอ
เอ้า อ๋อ เออ ใช่ที่เราฟังวันเอ้าเราได้ร้อง
เฮ้ยเราได้ร้อง
เซอร์ไพรส์เฉย
เซอร์ไพรส์แล้วก็ดังเฉยเออ
<laughs> อ่ามีอะไรอีกไหมเฉยเฉย
อืม
จ่าเฉย <laughs> โอเค
เอาไม่เกี่ยวไหมเออเรียกได้ว่าคือแบบเป็นมือใหม่จริงๆอืมกระแสตอบรับยอดวิวก็ค่อนข้างที่จะดีน่าสนใจเป็นที่น่าพอใจมากมากด้วยนะคะอืมแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะร้องเพลงแล้วมีคนมาฟังแบบทุกวันเนี้ยอืมแล้วพี่โอ๊ตอืม
อ่า อืม เออการที่แบบได้เป็นนักร้องแล้วมีคนมาฟังอ่ะมันมีกำลังใจนะ
ใช่ ใช่ แล้วคือพี่โอ๊ตก็ไม่คิดไม่ฝันแล้วก็อยากจะขอขอบคุณนะคะแฟนคลับแล้วก็ใครนะคะที่เข้าไปติดตามเข้าไปดูทางช่อง YouTube เพื่อให้ยอดวิวเนี่ยมันมันค่อยๆ
ค่อยๆขึ้น
ขึ้นมาเนี่ยก็คือขอบคุณมากๆนะคะอ่ะซิงเกิลกำฮักนะคะ ดูได้แล้วนะคะทางช่องทาง YouTube นะคะในขณะนี้
ใช่
จะร้องดีอารมณ์ประมาณไหนอารมณ์เพลงประมาณไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอืม
อืมอย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆแบบเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอ๊คด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ศิลปินหน้าใหม่
เราก็จะเข้าไปดูเหมือนกันเป็นการ support อะเนาะมากันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะก็คือ
อืม อืม
เราจะไปแบบพูดถึงสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
อืม
feel แบบฝนตก
ฮ่อ
แดดออก นกกระจอก
อืม จะออกจากรัง
เข้ารังอ้าวทำไมไม่นัดกันอะ
เออ
<laughs> จูบเข้าหรือออก
เออ
อะ
ไม่เข้าเข้าออกออกไง
เออเออ
เออเออ
อ่าก็หมายถึงว่าแบบอากาศมันก็แบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือเออ
อืม อืมทิฟฟี่อ้าวไม่ใช่สิเออ
ก็ทิฟฟี่ถูกแล้ว
ต้องรอ รอเข้าดีกว่าเนาะแต่เราเอ่ยชื่อไปแล้ว
เออเออเออ อ่ะเราเราจะเข้าข่าวหรือยังทีนี้
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคก็คือแบบสภาพอากาศก็จะเป็นแบบฝนตกพรำๆสลับกับแดดร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นแบบช่วงที่แบบเกษตรกรเนี่ยก็จะเตรียมตัวแบบทำไร่ทำนากันแล้วก็คือแบบว่าล่าสุดลูกทุ่งเสียงหล่อเอ้
อืม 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 โอ
อ
เสียงต้องโหลขนาดนั้นเลยเหรอ
เจมส์จตุรงค์อุ้ยหล่อไหม
เออ คอเป็นไรอะ
เสียงหล่อเลยเออก็คือเจมส์จตุรงค์เป็นศิลปินฝั่งค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะจากโครงการน้องใหม่ไต่ดาวก็คือเขาเนี่ย
อืม
มีความสุขมากๆกับการแบบทำไร่ทำสวนอะไรอย่างนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิก็คือบ้านเกิดเขาอยู่นั่นเลยก็คือบ้านเขาเนี่ยเต็มไปด้วยแบบว่าธรรมชาติสมบูรณ์มากก็เลยแบบมีพวกผัก
อืม อ๋อ อืม อืม
พวกเห็ดนะคะมาเกิดขึ้นแบบเรื่อยๆล่าสุดนะคะเจมส์เขาบอกว่าโชว์เห็ดหน้าตาแปลกๆ
อ่า หืม
ก่อใหญ่ๆ
ฮะ
หลายคนเห็นอาจจะแบบงงว่าเฮ้ยเห็ดอะไร
เห็นอะไร
คือเห็ดอะไร
เออ
เออเห็ดอีหยัง
เออ คือพี่เจมส์เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพไงถ่ายรูปแล้วคือมันแปลกๆไงเห็ดมันขึ้นแปลกๆก็เลยถามว่าบ้านเจ้านี่เอิ้นเอิ้นว่าหยัง
อืม
อืมอ่ะเบิ้งบ้านเจ้าเอิ้นว่าหยัง
เอิ้นว่าหยัง
บ้านข่อยเอิ้นว่าเห็ดซิงโคนบ้านเจ้าเอิ้นว่าหยัง
ฮึ เห็ดซิงโคนซิงโคน
ไทยบ้านใดนี่
หนองวัวซอ
อ๋อหนองวัวซอเว้าเนอเนาะเว้าเนอคักเนี่ยว่า
เออ
เออแต่ก่อนที่ ทุกคนจะสงสัยไปมากกว่านี้นะคะพี่เจมส์ก็เลยได้มาขยายความให้ เอฟ ซี ฟังนะว่าบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าเห็ดซีนโคนอืม
อ่าซีนโคน
แมนจริงๆก็คือหาไม่ค่อยยากครับนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักหรอกก็จะนึกว่าเป็นเห็ดเอ่อ เห็ดเบื่อหรือว่าเห็ดเอ่อเห็ดมีพิษที่กินรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาจจะแบบเสียชีวิตได้
อืม โอ้
อืม
โห
ใช่แล้วพี่เจมส์ก็เคยชิมเห็ดอันนี้มาแล้วนะคะมันจะเป็นรสชาติแบบจืดๆเนาะเอาไปทำเป็นน้ำพริกก็จะได้รสชาตินะคะจะเกิดขึ้นตามตอไม้เก่าๆนะ
อืม
งานนี้เห็ดซิ่งโคนเนี่ยหรือว่าเห็ดหลินจือดำเนี่ย เป็นเห็ดโบราณที่มีมานานนะคะเป็นสรรพคุณยาที่เรียกได้ว่าชั้นหนึ่งเลย
โอ้
อืม
มีชั้นสองไหม
มี มีชั้นเจ็ดไหม
<laughs> มีชั้นจีไหมเออ <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักไปซบไปรับไปรัก
เราบนสวรรค์ชั้นเจ็ด ไปรับไปลบ
ไปลึกอ่าเดี๋ยวเราพักไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
อ่า อืม
แล้วกลับมาพบกันกับสามสาวเล่าสตอรี่กันค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวมา
กาแฟปรุงสำเร็จตรานกน้อย ห้าห้าห้า สูตรไม่มีน้ำตาล ผสมเห็ดหลินจือ โสมสกัด และสมุนไพรที่มีประโยชน์ ดื่มทุกวัน สดชื่นทั้งวัน สั่งเลยที่ Facebook Fanpage ซาวซื้อ รับประกันโดยนกน้อยอุไรพร น้ำพริกแจ่วบอง ตรานกน้อยนัวตัวแม่ จิ้มคำไหนอร่อยคำนั้น มีทั้งสองสูตร สูตรน้ำพริกแจ่วบองสุก และสูตรน้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบ สั่งซื้อได้ที่ Facebook ซาวซื้อต้องลอง เมื่อเกิดอาการจุกเสียด ปวดท้อง แน่นเฟ้อ เรอเปรี้ยว เบื่ออาหาร ใช้ยาธาตุกฤษณาน้ำแดง ตราดาวบิน แก้ผิดสำแลงอาหาร ช่วยย่อยอาหาร บำรุงธาตุ ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ สองช้อนโต๊ะ เด็กรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสองช้อนชา วันละ สามครั้ง หลังอาหารทุกมื้อ สั่งซื้อได้ที่เพจซาวซื้อ โดยห้าง เค แอน โอสถ
กลับเข้ามาแล้วค่ะเข้าสู่เบรกที่สองของสามสาวเล่าสตอ้รี่ค่ะ
เย <laughs>
ทำไมแบบเย่ไม่ตรงจังหวะทำไมไม่รอพูดจบก่อน
เออ เออนั่นแหละรีบไง
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปดูความเคลื่อนไหว
อืม
ของครูเต้
เอย
ยอันนี้เขินเขินจริง
แค่ได้ยินชื่อก็แบบโอ้ย
เออกระชุ่มกระชวย
มีกำลังใจในการทำงานในวันนี้แล้วอ่ะ
หน้าแดงไม่ใช่เอฟเฟกต์แดงจริงเขินจริง
อืม ไม่หน้าแดงเพราะปัดแก้มหรือเปล่า
เอออืมอืมอื
<laughs>
มก็คือแบบว่าไม่ว่าจะโควิดมา
อืม
หรือโควิดซา
อืม
กระแสของนักร้องหนุ่มอินดี้คนนี้ก็คือครูเต้ยอภิวัฒน์เนี่ยไม่เคยซาลงเลย
โห
ก็คือล่าสุดนะคะก็แบบมีผลงานให้แฟนๆได้ชื่นชมอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีแบบว่างๆก็จะทำกิจกรรมน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
อืม โอ้ยกิจกรรมอะไรเนาะกิจกรรมน่ารัก
ให้เอฟซีที่บ้านหายคิดถึง
อืม
กิจกรรมอะไรเนาะ
เออ
ก็คือล่าสุดนะคะครูเต้ยก็ได้โพสต์รูปช็อตเด็ด
อืม
ช็อตดัง
โอ้
<laughs> ลงเฟซเลยนะคะ
เด็ดขนาดไหนกันเชียว
อืมเด็ดแบบว่าเด็ดติ๊กมา
อืม อืมคนละเด็ดอื
<laughs> ไม่ได้เหรอ
มไม่ได้ไม่ได้
ก็ <laughs> ได้ก็ได้ก็คือแบบเวลาทำงานเนี่ยครูเต้ยก็จะทำตัวสบายๆเพราะว่าอยู่บ้านเขาก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะเขาทำอะไรก็ได้
อืม ก็บ้านเขาเนาะอืมก็อยากให้มาอยู่บ้านเราบ้างก็อยากลองให้ครูเต้ยทำตัวสบายๆอยู่บ้านเราบ้าง
อืมแล้วบ้านเขา แม่จ๋าแม่แม่
<laughs> โดยครูเต้ยค่ะก็ได้โพสต์รูปทาสีรั้วบ้านจะปังแค่ไหน
<laughs> อืม
ปังเพราะอะไรใส่กางเกงผ้าตัวเดียว
โอ้
เออเผยท่อนบนที่ขาวจั๊ว
โอ้ โอ้โห
อีกช็อตนะคะใส่ยีนจ้า
หวา
จับกล้องมาถ่ายรูปอวดซิกแพคเบาๆให้ เอฟ ซี นี่ได้กรี๊ดสนั่นเลย
โอ้โอ้เจ็บดูใจนะใจแบบใจเริ่มบ่ดีแล้วโอ้
อ๋อเป็นยังอ๋อ
เป็นแบบ
เริ่มอาการบอดี
โอ้ <laughs> มันเป็นใจเต้นตึกตักย้อนมักผู้เบาซ้ำซ้ำใหญ่
เออตึก อ๋อ
เรา
ฮะ
เราใหญ่กว่าเฮาไงอ๋อเป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเขาไม่มีเบาซ้ำหน่อยกับซ้ำใหญ่อ๋อ
อ๋อเราใหญ่อ๋อ ผู้ใหญ่กว่าอ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคเออไปแค่สองรูปเนี่ยก็ทำวิวใจละลายใจแบบบยุน้ำเนื้อน้ำโตแล้วอืม
เนาะ <laughs> อันน่ะ
ก็ทำให้แบบ เอฟ ซี เนี่ยแชร์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แชร์เลยทีเดียว
บาสแล้วพวกเราโพสต์รูปเดียว
ถล่มทลาย ศูนย์
<laughs> ศูนย์แชร์
หมายถึงเฮ้านี่ศูนย์ศูนย์ให้เจ้าของแล้วคือเป็นจักซี่
เออ แมนเออกูไม่ไผ่แช่เลยวะอะไรอย่างเงี้ย
เออศูนย์ให้เจ้าของยังวะก็คือเรียกได้ว่าครูเต้ยเนี่ยเป็นขวัญใจ เอฟ ซี ลูกเล็กเด็กแดงตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะอืมคุณภาพ
อืม แล้วก็ยังเป็นขวัญใจของวิวกับเจฟ
เอ้ยกับออยได้ก็ได้อินเสิร์ตออยอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะออยออยใช่ออยยังอยู่นะคะทุกคนออยยังอยู่ก็ เอฟ ซี ตลอดไปอยากบอกฮัก
อืม
ว่าคอยฮักเจ้า
คอยฮักเจ้าหลายเด้
อืม เหมือนสมอย่างนี้คอยฮักเจ้า
อ คอยฮักเจ้า เอาละค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเอาเรื่องเอาราวนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะไปชมประวัติศิลปินหญิง
อืม
ที่เรียกได้ว่าทั้งห้าวเก่ง
โอ้ ห่าวมามามา <laughs>
ห้าวแมนจังสละ รสนิยมส่วนตัวเนี่ยไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป
อืม
อืมเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกเสียจาก
จ้า
เนสกาแฟศรีนครหรืออายรัตติการ
อ่า
อรุณศรีอื
ว้า
มอันนี้คือเป็นแบบอีกชื่อหนึ่งของเนสกาแฟเลยนะคะใครที่ยังไม่รู้เนาะเกิดเมื่อวันที่
อ๋อ
ยี่สิบ มกราคม สองห้าสี่หนึ่ง นะคะเกิดที่เขมราชอ่าอุบลราชธานีค่ะมัธยมก็ศึกษาที่โรงเรียนบ้านห้วยยางก่อนจะเข้าศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยนะคะอืม
อ๋อ โอ้ อ๋อโอ้
อืม
สาวอุบลตัวนี้
แมนเด็กสาว
สาวอุบลรอรัก
เด็กสาวเขมราชยังว่า
<laughs> อืมอ่า
ก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองผ่านการไลฟ์สดทาง Facebook
โอ้
เพราะว่าสมัยก่อนคือแบบพอ Facebook เริ่มมีการไลฟ์ก็มีคนที่จะแบบเหมือนมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
มาพูดคุย
มาพูดคุยได้นะคะอืม
ใช่แล้วสมัยก่อนการไลฟ์ Facebook มันค่อนข้างบูมมากนะไม่ว่า
บูมมาก
ดาราศิลปินนักร้องหรือแม้แต่พวกเราเองก็จะแบบเลือกช่องทางการไลฟ์สดเพื่อที่จะแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใช่
สะดวกด้วยนะคะแล้วก็คือมันเข้าดูได้ง่ายด้วยเข้าถึงได้ทุกทุกคนเลยนะคะอ่าปัจจุบันค่ะเนสกาแฟก็เป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้มาแรงนะคะอยู่ในค่ายสังกัดเออนา
เออนะ
เออนาเรคคอร์ดนะคะ
อ่ะอันนี้คือชื่อสังกัดใช่ไหมเออนะ
เออเออนา
เออนะ
เออเหมือนเป็นแบบเป็นค่ายที่แบบเป็นค่ายที่มีศิลปินที่หลากหลายอ่านะคะจากเด็กบ้านๆที่รักในการเลี้ยงไก่ชนนะคะรวมทั้งมีความสนใจในเรื่องของวัตถุมงคล
อ่า โอ้
พระเครื่องนั่นเองว้าว
สายมูเตลูนะเนี่ย
สายมูเตรู
สายเดียวกันเนี่ยสายเดียวกัน
อืมเนสกาแฟนะคะเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นหมอลำซิ่งจากความคิดที่อยากจะแต่งเพลงอืมโดยเนสกาแฟค่ะมีซิงเกิลแรกที่ถ่ายกับค่ายสแบงบินซื้อเพลง
อืม ซื้อเพลง
ฮักซ้ำใดอ้ายกะทิม
โอ
อื้ มซื้อเพลงไหมเจ็บบ่
เจ็บแฮงหมายถึงว่า
อืม ตอนนี้เจ็บท้องบ่
เก้าอี้ทับตีน
โอ้เจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวจับท้องแต่ว่า
เออ
บอกว่าเจ็บ
เจ็บตีน
เออเอาเอาไปเอาไปคือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะจากนั้นก็มีผลงานปล่อยมาเรื่อยๆเลยอย่างเพลงทานหมาอย่าหัวซ่ากัน
โอ้
อืม
โอเคโอเคได้ได้
เมา
เมา
ฮักกันแห้งๆทิมน้องไว้กลางทางอืม
โอ้ห่างกันแห้งๆ <laughs> อ่า
เธอมันแค่ของเก่าว่าว่า
ว่าว่า
อืมบรรลุนิติภาวะอ่านะคะมีแต่
ว้าเป็นผู้ใหญ่เลยยี่สิบห้าบริบูรณ์
มีแต่เพลงปังๆทั้งนั้น
อืม
แต่ละเพลงก็คือแบบสร้างความประสบความสำเร็จให้กับเนสกาแฟเป็นอย่างมากนอกจากนั้นก็ยังมีผลงานทางภาพยนตร์เรื่องฮักเถิดเทิง
อืม โอ้อันนี้ก็สนุกสนุก
อืม
ก็อย่าลืมไปติดตามดูแบบย้อนหลังได้อะไรเงี้ยเพื่อถ้าอ่ยากดูแบบเนสกาแฟเนาะ
ใช อืม
อ่าแล้วก็นิสัยส่วนตัวของเนสกาแฟเนี่ยก็คือแบบเป็นสาวหาวอืม
อืมสาวห่าว
ที่มีแบบใจรักไก่ชนแล้วก็สนใจในวัตถุมงคลและพระเครื่องก็คือแบบ
อืม อื ม
ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นความสนใจของผู้ชายเป็นส่วนมากซึ่งผู้หญิงจะแบบไม่ค่อยได้สนใจอะไรด้านนี้นะคะแต่ว่าเนสกาแฟเนี่ยแบบว่าให้ความสนใจแล้วก็ศึกษาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ชนแล้วก็เรื่องพระเครื่องนะคะแล้วก็รวมถึงเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความความอ่า
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ความ
ว้าวอยากเลยเกินเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงก็คือแบบเป็นคนพูดตรงๆ
อืม
ตรงๆแต่ว่าจริงใจเนาะทำให้แบบเธอเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆก็คือเธอยังแบบว่านำเสนอภาษาอีสานด้วยคือแบบว่าเว้าอีสาน
อืม อ๋อว่าวอีสาน
เว้าแบบว่า แมนแบบว่าอีสานแบบเวลาไลฟ์สดเวลาอย่างเนี้ยว่าเวลาแบบโพสต์รูปลงโซเชียลเราก็จะใส่แบบแคปชั่นภาษาอีสานเป็นแบบ capture อย่างนี้
อ๋อ แคปชั่นอ๋อ อ่า capture
เป็นใช้ภาษาอีสานเพื่อแบบพูดสื่อสารเนี้ยเพราะว่าอีสานมันแบบว่า
อืม แสดงถึงความจริงใจเนาะ
ใช่มันทำให้เรารู้สึกได้ใกล้ชิดกับ
เป็นกันเองด้วยอืม
ใช่กับแฟนเพลงอะไรอย่างนี้นอกจากนี้นะคะแบบว่าเราแบบว่ายังเป็นแบบมักเว้ามักบนลงไลฟ์สดจนแบบได้ฉายามาฉายากำนันเนสเออ
เอาบ่ได้เป็นนักร้องแล้วบ่
โบเป็นกำนันแล้วตอนนี้ควบตำแหน่งเลย
<laughs> ปะโทปะโท
<laughs> ก็คือยังเป็นแบบมีเพื่อนสนิทนะคะคือสาวลำไยไหทองคำเนาะผู้สาวขาลออย่างงี้
อืม สาวขาเลาะ
อามชุติมา
อืม
หนึ่งบทเพลงมีไหม
อาร์มชุติมาเหรอเพลงหยังล่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวอยากรู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้ไปดูใน YouTube <laughs> แล้วก็สุดท้ายเจนนี่ไดมดถัดสดชื่นนี
ได้หมดถ้ามึงสดชื่นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ห้องเป็น
่ เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นคือเป็นสำเนียงแปลกๆวะ
เออ เออปะละปะละ
<laughs> แล้วตอนนี้นะคะเนสกาแฟก็แบบมีหวานใจก็คือแบบหนุ่มตาลลายสยามนะคะซึ่งเขาคบกันมาสามปีแล้ว
อืม เอา มีแฟนแล้วเหรอเอา
ใช่ อกหักเลยหนุ่มๆอกหักเป็นแถบ
อืม สมาคมพ่อบ้านไก่ชน
ๆเพราะว่าไก่ชน
เออ
ก็คือ
อกหักกันหมดเลย
ใช่ในกาแฟคบกับแฟนมาสามปีส่วนพวกเรา
แห้งเหี่ยวมาสามปีกว่าๆแล้ว
เราจะขึ้นเพลงแบบโหยหาความรักความเมตตา
<laughs> ความรักความเมตตาแล้วก็ตัดภาพไปตื้อ
งือ <laughs> อันนี้เศร้าจริง <laughs> อ่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเรากลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายโอ้ก็ให้บอกจบก็ได้ไหม
เอออันนี้เศร้าจริงนะคะ เอาเหรอ
เออเอาไม่เอาละค่ะคุณผู้ชมเรากลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
อีกแล้วเอาไหม เย้
เออตั้งสี่นะแม่โอ้ผิดคิวตลอดคนเราอ่ะ
จังสิแม่นบ่เออ มานำกันเนี่ยเหลือกันอยู่สองคนให้วะ
ก็คือเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราเหมือนเดิมนะคะก็คือเพจสาวซื้อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเพจสาวซื้อค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าตานกน้อยนัวตัวแม่น้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบน้ำพริกแจ่วบองสุกตานกน้อยนัวตัวแม่ยาท่ากฤษณาน้ำแดงตาดาวบินปลาน้ำจืดตากแห้งตาลิตเติ้ลเบิร์ดแล้วก็กาแฟสูตรไม่มีน้ำตาลสูตรไม่มีน้ำตาลตานกน้อยห้าห้าห้าค่ะ
อืม เกือบเราสูตรมีน้ำตาลเนาะบ่ได้เด้เออ
สูตรไม่มีน้ำตาล แรปเปอร์แรปเปอร์
ก็ยังไงก็ฝากรายการของพวกเราสามสาวเล่า Story กันด้วยนะคะ
ค่ะ
แม้วันนี้เราจะมากันแค่สองคนแต่เรียกได้ว่าข่าวก็คือแน่นมาก
แน่นเหมือนเดิมแน่นเหมือนมีสาม
แน่นเหมือนเดิมใช่แน่นเหมือนมีสามแต่รอบหน้าก็คือเดี๋ยวออยก็บินกลับมาแล้ว
ใช่เรียกได้ว่า two in three แล้วอ่ะ
เออ
<laughs> มีสอง three in two
three in two three in one
<laughs> เออ
เออ
เอาเถอะเอาเถอะ
เอาเถอะเอาเถอะก็ยังไงนะคะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราสามสาวเล่า Story กันด้วยนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นนะคะก็
ใช่
ขอฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ออยออยบ๊ายบาย
ออย
ออย
ออยบ๊ายบายคุณผู้ชมเลยบ๊ายบาย
เอาสิ เออบ๊ายบาย